วันนี้ผมมาซื้อขี้วัว ทั้งหมด200 ลูกนะครับ ลูกละ15 บาท สองผัวเมียนี้เขามีหน้าที่กรอก นะครับลูกละ5 บาท200 ลูกเขาก็มีรายได้ 1,000 บาทนะครับ เจ้าของวัวได้ลูกละ10 บาท ผมจ่ายเงินทั้งหมด 3,000 บาท ก็ได้ขี้วัวไปทำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกและเลี้ยงไส้เดือนนะครับ รายได้ก็จะกระจาย นะครับผมก็พออยู่ได้นะครับ ทำผักอินทรีย์ให้ชุมชน บ้านผม ได้บริโภคกัน นี่คือวงจรของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ เล็กๆน้อยๆ แต่ถ้ารวมกันทั้งประเทศมันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ขี้วัวแห้งตอนนี้หาได้ง่ายนะครับ เป็นที่ต้องการของคนที่ทำเกษตรอินทรีย์ และเลี้ยงไส้เดือนอย่างผม เพียงแค่เราทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ก็จะสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้กับหลายๆคน แทนที่เราจะทำเกษตรระบบนายทุน มีคนรวยเพียงไม่กี่คน ที่เหลือก็ลำบากและจนต่อไปนะครับ การอยู่แบบพอเพียง พอมีพอกิน ตามรอยพ่อหลวง มันน่าจะเป็นความสุขที่ยั่งยืน สำหรับชุมชน ทำไงจะให้ทุกคนเขาเข้าใจ ก็ต้องลงมือทำให้ดูแล้วครับ พูดอย่างเดียวก็คงไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดผล